ตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ สิบเก้า กันยายน ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ
สนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ไอ ดี ไลน์ และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผม
ผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ สิบเก้า กันยายน เลข ห้า ตัวตรงออก ห้าเก้าเก้าหกแปด ห้าเก้าเก้าหกแปด เลข สาม ตัวบนออก เก้าหกแปด เก้าหกแปด เลข สอง ตัวบนออก หกแปด หกแปด เลข สอง ตัวล่างออก ห้าสี่ ห้าสี่ ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ ผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ สิบเก้า กันยายน เลข สาม ตัวบนออก เก้าหกแปด เก้าหกแปด เลข สอง ตัวบนออก หกแปด เลข สอง ตัวล่างออก ห้าสี่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับ